สวัสดีครับกลับมาพบกับทุกท่านในช่วงนานาสารธรรมนำสุข ตอนนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงหัวข้อความประหยัดของพระอานนท์เถระ ครั้งนั้นพระอุเทนกับพระมเหสีประทับอยู่ในพระราชอุทยานพร้อมข้าราชบริพาร พระมเหสีได้สดับว่าพระอานนท์นั่งอยู่ที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่งใกล้พระราชอุทยานจึงกราบทูลพระเจ้าอุเทนขออนุญาตเมื่อพระมเหสีได้กลับก็ทูลว่าได้ถวายจีวรห้าร้อยผืนแก่พระอานนท์ พระเจ้าอุเทนทรงติเตียนว่าไฉน พระสมณะอานนท์จึงรับจีวรมากถึงเพียงนั้น พระสมณะอานนท์จะทำการค้าอีกตั้งร้านค้าหรือจะตั้งร้านค้าแล้วเสด็จไปหาพระอานนท์เพื่อสอบถามว่า พระอานนท์พระมเหสีของพระเจ้ามาหาหรือพระอานนท์พระนางมหามหาบพิตร พระนางได้ถวายอะไรไหม พระอานนท์ตอบว่าได้ถวายจีวรแก่อาตมาภาพห้าร้อยผืน พระเจ้า อุเทน ท่านจะทำอะไรกับจีวรมากมายเพียงนั้น อาตมาภาพจักแจกแก่ภิกษุทั้งหลายที่มีจีวรคร่ำเก่า ท่านจะทำอย่างไรกับจีวรเก่าคร่ำคร่าเหล่านั้นอาตมาภาพจะทำเป็นผ้า ดาดเพดาน ท่านจะทำอย่างไรแก่ผ้าดาดเพดาน ท่านจะทำอย่างไรแก่ผ้าดาดจีวรเก่าเหล่านั้น ท่านจะทำอย่างไรแก่ผ้าดาดเพดานเก่าคร่ำคร่าเหล่า นี้นั้นอาตมาจะทำเป็น ผ้าปูฟุก ท่านจะทำอย่างไรแก่ผ้าปูฟุกเก่าเหล่านั้น อาตมาจะทำเป็นผ้าปูพื้น ท่านจะทำอย่างไรกับผ้าปูพื้นเก่าเหล่านั้นอาตมาจะทำเป็นผ้าเช็ดธุลี ท่านจะทำอย่างไรแก่ผ้าเก่าผ้าเช็ดธุลีเก่าเหล่านั้นอาตมา ภาพจะโขลกผ้าเหล่านั้นขยำกับโคลนแล้วทำ ฝ้า ครั้งนั้นพระเจ้าอุเทนดำริว่าสมณะเหล่านี้นำผ้าไป แยบคายดีไม่เก็บผ้าเข้าเรือนคลัง ดำริแล้วถวายผ้าอีกห้าร้อยผืนแก่พระอานนท์ สาระที่ควรกล่าวในเรื่องนี้ดังนี้ไม่จำเป็นก็ จ่ายเรียกว่าสุรุ่ยสุร่ายจำเป็นก็ไม่จ่ายเรียกว่าขี้เหนียว สองอย่างล้วนแต่ไม่ถูกต้อง ที่ควร เดินสายกลางคือไม่จำเป็นก็ไม่จ่ายจำเป็นก็จ่ายซึ่งเรียกว่าประหยัด สอง คนที่มีรายได้มากหากไม่รู้จักประหยัดมีมากใช้มาก รายเหลือน้อย บางครั้งถึงกับติดลบ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ยากที่จะร่ำรวยได้ ดังนั้นท่านจึงกล่าวว่ารายได้ไม่สำคัญเท่ากับรายเหลือ สาม คนที่ยากจนมักจะไม่ประหยัด เริ่มจากประหยัดเวลากล่าวคือ เกียจคร้านไม่ขยันทำการงาน เมื่อหาเงินมาได้บ้างก็ไม่ประหยัดเงิน ใช้เงินไม่เป็น ที่ไม่สมควรจ่ายก็จ่าย ที่สมควรจะจ่ายก็ไม่จ่าย เคยได้คุยกับชาวอเมริกัน เป็นนิโกรได้เล่าถึงความเป็นอยู่ของชาวนิโกร สมัยหลังสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกา ความว่าในกระท่อมชาวนิโกร ผมมีจักรเย็บผ้าซื้อมาด้วยวิธีผ่อนส่งราคาสูงมากถึงคันละ หกสิบ เหรียญ บางทีก็มีนาฬิกาแขวนหรูๆติดไว้เป็นฝ้าราคาทั้ง สิบห้า เหรียญ ครั้งหนึ่งเขาเชิญเราไปรับประทาน รับอาหารที่ร้านที่ใต้โต๊ะอาหารมีสี่คน แต่มีส้อมสำหรับใช้อยู่คันเดียว ต้องรอผลัดกันใช้ ที่มุมหนึ่งของห้องมีออร์แกนสำหรับทำเพลง ซื้อมาราคาถึง หกสิบ เหรียญ ต้องผ่อนส่ง เป็นรายเดือนดูเถิดในบ้านทั้งบ้านมีส้อมอยู่คันเดียว แต่มีออร์แกนราคาถึง หกสิบ เหรียญ เพราะเขาใช้เงินไม่เป็น ไม่รู้ว่าอะไรควรซื้ออะไรไม่ควรซื้อ เขาไม่รู้สึกอับอายขายขี้หน้าแขกที่เชิญมากินข้าว ใช้ส้อมเพียงคันเดียว ลงได้เป็นอย่างนี้แล้วจะหวังให้มีความเจริญได้อย่างไร เรื่องนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงของคำขวัญที่ว่า ไม่มีใครสร้างอนาคตได้โดยไม่ประหยัด ผู้ใฝ่หาความเจริญต้องรู้จักคำว่าประหยัด ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ในค่ำคืนนี้ ในหัวข้อการประหยัดของพระอานนท์ เป็นนานาสารธรรมนำสุขของพระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญมีจันทุโมนะครับ ก็ฝากไว้ให้ทุกท่านที่ผ่านเข้ามาพบมาเห็นในช่องทาง YouTube นี้เพื่อประดับสติปัญญาแก่ท่านทั้งหลายนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ